ก็มาเจอเราสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโปโปโป โปไก่เลยเมื่อกี้
แต่เราไก่กว่า
คนดูดูดิ
iPad เพื่อการศึกษามั้ง
เฮ้ย ก็คุ้มใช่มันคือความสุขในการกินเนาะ
พี่ พี่ถ้าทำงานแล้วได้กินอ่ะผมว่าโอเคนะ
รีบมาอยู่กรุงเทพเร็วเฟสจะมาเปล่า
ไม่มีตังค์ครับ
โอ้ยนี่ไงก็มาอยู่กับโกไง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้อยากไปครับพี่แต่มันต้องมั่นคงมันต้องอะไรอ่ะพี่มันต้องใช้ตังค์อยากไป
เราต้องมีสูเด็ก FF
อยากส่งคอมไปเลย
ลงเลยลงเลย
รีบมา
ใช่ใช่ใช่ดูนะเว้ยตัวใหม่ตัวใหม่เอ้า
โอ้ เดี๋ยวต้นกล้าเป็นพ่อให้ เราเป็นลูกหน้าโกดังอ่ะ
ไม่นะพี่ปกติ หน้าผม
โกดังของตัวเฟส พี่เห็นไอ้ชุดขาวตัวหนึ่ง
แล้วมันยิงกันพี่มันยิงกัน ลงลงลง
เอาอันนี้ไหมค่ะค่าของแต่ง
เอาครับเอาเดี๋ยวผมเล่นตอนไหน
กระสุนเยอะอยู่นะ
บนใช่ใช่ใช่บนเคนเลยพี่เพชร
จริงเหรอบนเคนเหรอ กระโดดไป
เจอ
ระวัง
ตายยังอ่ะ
รัดทำไมอ่ะ ต่อพี่
เฮ้ยชุบ เฮ้ยก็ได้อยู่ปะวะนี่ ขึ้นเคนครั้งแรก ภูมิใจ
โอ้เนี่ยคือประเด็นตอนเช้าทุกคนหลายๆปัญหาทุกคนเลยนะคือจะไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
จริงเหรอพี่ไม่มีปัญหาเลยเรื่องกินอะกินอะไรแม่งก็อร่อยอะ <laughs> พี่ชอบกินอะไรก็ได้อะไรก็ได้เลยจริงๆ
พี่ไม่เจอขอให้เธอเจอสิ่งดีๆเอ้านั้นไม่เจอเราอะดิ
เศร้าเลย
อยากเจอสิ่งดีๆก็มาเจอเราสิ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโปเหรอโปเหรอโปเหรอโปโป โป
ได้เหรอ
โป โอ้ยหล่น
อ๋อ ครับผม
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโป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 มาจากไหนมันเจ็บมันเจ็บ แม่งสตันเนี่ยหล่นน่ะ
เอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
มันโปมันโปเร็วๆพี่ยิงมันตกรถอ่ะ
เออ ใจดีใจเจอโป
โอ้
ซื้อหวย
ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะฆ่ามันได้แล้วมึงตายไอ้โปมึงอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ตายตรงไหนนะ ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you ถาม you love ใครตอบ I love
love อยู่ว่าซาน
yeah ไม่แล้วคือมันขับรถติดหลังคา
ว่าซัน
เอ้ยอย่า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 กูเพิ่งเกิดโอ้ มันไม่ได้ตึงนะเมื่อกี้พี่ยังยิงมันได้อยู่เลย
เฮ้ย
มัวแต่ตกใจอะดิโอ้จริงใช่ใช่ใช่ ใช่เมื่อกี้พี่ฆ่ามันได้แต่พี่มัวแต่ตกใจเลิกละเดี๋ยวชี่ขับรถเร็ว ขับไปฆ่ามันตอนแรกมันขับรถจะมายิงพี่มั้ง
พอมาเกมแต่ไม่ได้ขับเลยพี่วิวหาไม่เจออะรถ
โปไก่เลยเมื่อกี้
แต่เราไก่กว่า
คนดูดูดิยังไม่ทันได้ฆ่าครับมันฆ่าผมก่อน
มันชื่อ GTO อ่ะใช่
โปเหรอโป ไม่รู้อ่ะ ใช่แหละใช่ใช่
นั่นไงเห็นไหมตัวเดิม GTO ไอตัวนี้มันโป โปมันจะมาหาผมอีกไหมเนี่ยกลัวจุงกระเบยอ่ะ
ผมเองนะผมเองพี่วิวนะผมเอง
30 คนมันโปรวับด้วย ไปหาเพื่อนดีกว่า อยู่คนเดียวมันเหงา GTO นะโปรมันชื่อ GTO วาร์ปด้วยล็อกหัวด้วยใช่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 
พี่วิวชนหน่อยพี่วิว
โอ้ยเสื้อ ลูกซอง
ทำไม
โอ้โห
ทำไมเด็กสมัยนี้มีไอแพดกันหมดเลยอ่ะ
ไอ้วอลเยอะมาก ชุบได้ชุบได้
พ่อแม่ซื้อให้เรียนปะ
กะจะมาอย่างที่ไอ้วอลมันเยอะจังวะ ชะนี อุ้ย ทำเป็นตึงนะชะนี
พี่วิวด้านหลัง
เออแมวแมว
เดี๋ยวตาละ
มันสู้กับผมหมดพอดีไอวอลโอ้โห
ใช่ไอ้วอลมันเยอะจังอะ I need a kill I need a kill
ว้าไอ้มันวิ่งไวจังวะ
โอ้ปะวะ
ไอแพดเพื่อการศึกษามั้ง
เฮ้ย อันระเบิดน้ำแข็งระเบิดน้ำแข็ง กูมาทำไม อ๋อมันล่อซื้อให้โก้ ที่เหลือโก้ยิง เฮ้ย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 โก้พี่อยู่นี่โก้ โก้ โอ้ มันโปเหรอ
มันสวนผมหมด
อ๋อ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวเฟซชุบเอง
ทานอสไอ้ทานอสนี่ก็โปปะเนี่ยมันยิงพี่อ่ะไม่ใช่
ล้มสองล้มสองล้มสองโอ้ยสวย
ฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น
โอ้ย
โปโปโป
อะไรอ่ะ
โปหรือเปล่า
แล้วมันยิงคมมากเลยนะผมบอกเลย
โปหรือเปล่าไปชุบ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 
ผมเวอร์
เดี๋ยวพี่โคบเอง
ผมสแนปนิด โก้หัว
ก็ผมโดนยิงชุดเดียวแล้วเขายิงคมมากเลยมาเอาไปแก
ปืนอะไรวะทำไมเลือด
ผมรู้หายปืนเลยวะ
พี่เปลี่ยนปืนก่อนนะพี่ขอบคุณครับ
ไม่พี่ชอบเล่น
ไอ้แกแปดพี่ โอ้ปืนหายอ่ะ
โอ้เรียนผมเยอะเรียนผมเยอะ
พี่มี900 เหรียญแน่
รวยพี่เรารวยเรารวยแล้วเรารวยแล้วผมบอกเลย
พี่ยังสุดคิวเลยงง
อืม
เฮ้ยเราไปวางระเบิดบนป้อมโป้ยไหนเนี่ยกลับมาเด้ GTO GTO มันทำไมวาร์ปแบบมันทำไมมาหาพี่คนเดียวอ่ะ
มันตายแล้วไหมอ่ะ
เอาหรอมันตายตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้อะพี่มันตายแล้วปะ
แต่มันวาร์ปมาหาพี่คนเดียวอ่ะ
ทำอะไรด้วยนะ ไม่ฝั่งขวามีนะพี่ฝั่งขวามีนะขวาบนอ่ะ
มาคู่นะ
โอเค คนดูมันวาร์ปมาหาพี่คนเดียวอ่ะไอโปอ่ะอะไรน่ะ
เนื้อหอมเนื้อหอม
งงเด้อ <laughs>
น้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลิ้น
เออ
อะไรอะเสีย
ไม่ไหวบอกไหว Come on
เพิ่งเอา skill กลับ มาดูเตือนผมให้เปลี่ยนด้วยนะ เอาไปก่อนเฮียโก้150เช้านี้เอาไปก่อน
เหมือนกัน
เฮ้ยโชว์กัน ลาบเป็ด
เฮ้ยผมจะอุ้ย
หิวคิวหิวคิวหิวคิว
เนี่ยดูชื่อแปลกๆยิงหัวมันแปลกๆนะ
ชาร์จทีไรตุยทุกที โอ้โหอยากได้ เฮ้ย โอ้ยสองตัว เรียบร้อยไม่ได้สักตัว
คมเกินคนอะไร อิจฉาคนได้เป็นแฟนเกินเก่งทั้งขยัน
<laughs> อันนี้ชมตัวเองเหรอก็
ผมไม่ได้ว่า ผมไม่ได้ว่าตัวเองผม
โปตายแล้วมั้ง งงอ่ะ แล้วคือเกมนี้โคตรซวยเจอโป
ในผมเล่นเก่งนะ แฟน เอ้ยจ่าตัวเองเหมือนกัน
ไม่ได้ยิงใครเลยเจอโปโปยิงเราอยู่คนเดียวสวยสุดยอดชิบหายละ
ทำไมเขาเล่นปืน one shot กันเยอะจังวะ
อืม
อ้าวน็อก ขวามีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่หรอ นี่ไง
แต่ตัวเดียวอ่ะพี่ โอ้ทำไมเขาคมกันจังวะ
เฮ้ยตัวนี้ของพี่
มันไปคมกันมาจากไหนวะ
ไวไวไวชื่อไว
เฮ้ยน้องชาย ของพี่ของพี่ของพี่ตัวเนี้ยแล้วเองไม่ให้พี่พี่ก็จะไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเอาไปก่อนเอา
โอ้ย
ผมไปทำงานก่อนได้ครับขอบคุณมากครับทายทิวขอบคุณมากครับที่ผมขอบคุณครับ
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
ใครมีดาวส่งได้นะ อะไรอ่ะพี่วิวศูนย์คิวอ่ะ
ใช่
ไม่แบบเลยวะ
เฮ้ยหนุ่ม ชื่อเองชื่ออะไรวะฮะน้องชายบังอาจมากนะ